ขนมลืมกลืน ขนมไทยหาทานยากไหมไม่รู้แต่ทำง่ายมากๆ แล้วอร่อยมากๆค่ะ เนื้อนุ่มๆ เด้งๆ เค็มๆ มันๆ ไปทำกันเลย ตั้งกระทะกันก่อนเลยค่ะ กะทิ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็เกลือ หนึ่งในสามช้อนชา เบลลืมกดอัดนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด หนึ่งช้อนโต๊ะ คนผสมทั้งหมดให้ละลายเข้ากัน ส่วนผสมละลายเข้ากันแล้วเปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็กวนจนกว่าเขาจะข้นหนืดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำใส่ถุงบีบแล้วก็พักไว้ก่อน น้ำเปล่า ห้าสิบมิลลิลิตร วันนี้ใช้เป็นใบเตยผงนะคะ หนึ่งช้อนชาผสมกับน้ำเปล่าละลายให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ น้ำเปล่า สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อย่าเพิ่งเปิดเตานะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม ความหวานปรับได้ตามชอบ แป้งถั่วเขียว ห้าสิบ กรัมค่ะ คนผสมทั้งหมดให้ละลายเข้ากัน เข้ากันแล้วใส่น้ำใบเตยที่เราผสมไว้แล้วลงไปได้เลยค่ะ คนให้ทั้งหมดเข้ากันดีแล้วก็เปิดเตากวนได้เลย ใช้เวลากวนไม่นานนะคะ ลืมกลืนแป๊บเดียวค่ะ เขาก็จะเขียวใสแบบนี้เป็นอันใช้ได้ นำใส่ถุงบีบแล้วก็เตรียมบีบใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์ที่ใช้ให้ทาน้ำมันก่อนบางๆนะคะ แล้วก็บีบลงไปให้ได้ครึ่งหนึ่งของพิมพ์ก็พอค่ะ เพราะเราต้องใส่ไส้นะคะ แล้วก็นำไส้ของเรานะคะ จุ่มลงไปตรงกลางเลยค่ะ บีบขึ้นมาแบบนี้เลยปริมาณก็ตามชอบ แล้วพักไว้ให้เย็นก่อนแกะนะคะ แกะง่ายมากๆเลย ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันกดเข้าไปดูสูตรได้ในคอมเมนต์ มีคำถามคอมเมนต์ไว้นะ